ช่วงเทศกาลกินเจแบบนี้ น้อง Phitsanulok NaYoo จะพาไปเยี่ยมชมโรงเจไซทีฮกตึงศาลเจ้าพ่อเฮ่งเจีย เขาสมอแคงกันค่ะ เข้ามานะคะ จะพบกับศาลเจ้าพ่อเฮ่งเจีย ที่เนี่ยเป็นแหล่งทำบุญและสักการะศาลเจ้า ที่มีบรรยากาศที่เงียบสงบไหว้พระขอพรให้สุขภาพดี มีโชคมีลาภกันได้ด้วยล่ะค่ะ เข้ามาข้างในนะคะ จะเจอกับโรงเจไซทีฮกตึง และเมนูเด็ดของที่นี่เลยนะคะ ก็คือหมี่ซั่วเส้นเนี่ยเหนียวนุ่มรสชาติเข้มข้นแบบต้นตำรับเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้ยังมีเมนูเจหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นผัดผักต่างๆ และของหวานเจ ให้ได้ริมลองกันครบจบในที่เดียวเลยล่ะค่ะ ใครที่ชอบกินเจเนี่ยรับรองว่าฟิน เทศกาลกินเจปีนี้ อย่าลืมมาริมรสอาหารเจ ที่โรงเจไซทีฮกตึงเขาสมอแคงกันนะคะ
Phitsanulok NaYoo เว็บไซต์อสังหาริมทรัพย์ครบที่สุดในจังหวัดพิษณุโลก หาบ้านใหม่ บ้านมือสอง บ้านเช่า หอพัก หรือบริษัทรับสร้างบ้านก็ครบจบในเว็บเดียว Phitsanulok NaYoo